โอ้สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องนะครับชาว YouTube เนาะ จากคลิปนี้พามาดู SK 100นะครับ เอาฟาด โอ้โห อันนี้คือโหดของแท้ครับฟาดรถตัวเองไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้ก็เครื่องยนต์4สูบครับ4สูบ 4BD 4BG นะครับก็ใส่กันได้ นะครับ ต้องคอยหลบ ไม้ไผ่ด้วยนะครับนี่ น่าจะเป็นเครื่องเทอร์โบไดเรกนะครับ มันมีท่อไอดีพาดมาฝั่งเนี้ย มันเป็นเครื่องเทอร์โบไดเรกแหละเครื่องเดียวกันกับ120ครับผม แต่ว่านี่ก็ดัดแปลง ไม่ใส่โบแล้วนะครับอาจจะจุกจิกครับเพราะว่าถ้ารถเก่ามามันจะเป็นลักษณะนี้แหละ นะครับ ถ้าเทียบ Mark II ก็คือ SK04 ครับ ปั๊มก็ K3V นะครับ เดี๋ยวเราก็มาแอบดูตรงนี้นะครับ มาดูอีกมุมหนึ่งครับ ที่มาแอบนี้ไม่ใช่อะไรดิ กลัวไอ้ ต้นไผ่มันแทงนะครับ เดี๋ยวไม้ไผ่ ก็เยอะครับ เยอะมากครับต้องคอยหลบครับ ถ้าเราไปถ่ายข้างหลังมันก็จะไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมไปอีกมุมหนึ่งนะครับ มาดูมุมนี้ครับ ก็เริ่มขุด ข้างๆกอไผ่ออกนะ เพื่อให้ รากไผ่มันหลุดง่ายขึ้นนะครับ ไม่ได้ใช้ประโยชน์ครับไม่ได้ใช้ประโยชน์ก็ เอาออก นะครับถมที่นะครับ ปลูกไม้ยืนต้นก็ยังดีกว่านี้เนี่ยผมว่านะ เราไม่ได้มีอาชีพที่ว่าต้องการ ปลูกขายหรือว่าทำเครื่องจักสานอะไรอย่างนี้เนาะไม่ได้ใช้ตลอดนะครับ บอกไปมารับจำเจ้าพี่น้องเอ้ย นี่ครับเฒ่าแก่มาดูครับ จากผู้ใดเฒ่าแก่จากผู้ใดลูกน้อง นะครับ ก็เปลี่ยนกันขับนะเปลี่ยนกันขับ นะครับระหว่างพ่อลูก <laughs> เนี่ยครับมันจะมีท่อไอดีอยู่นะครับตรงเครื่อง ก็ตัดออกไปแล้ว ยิงตรงจากกองเลยนะครับ ก็ไม่ใส่โบแล้ว นี่แหละสภาพเก่านอกมันก็มาอย่างนี้แหละพี่น้อง ถ้ามาอย่างนี้นี่ถือว่าแจ่มนะครับ สภาพเก่านอกนะก่อนจะมาขายมือสองมือสามบ้านเรานี่โอ้ เขาทำสีใหม่เขาบิ้วใหม่ก็สวยแล้ว ได้ราคาดีนะผมว่า คันเล็กๆก็เป็นแสนเนาะแสนกว่านะ ได้งานดีครับถ้าคันเล็กๆในกรุงเทพมันจะได้งานเพราะว่ามันเป็นงานแบบไม่ใหญ่มาก นะครับ งานขุดไอ้ ฝังสายไฟขุด ฝังท่อฝังอะไรเงี้ยขุดสร้างกำแพงอย่างนี้เนาะ รถก็เป็นรถบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ เยอะครับรถแถวนี้เยอะมาก ไปดูครับไปดู เดี๋ยว กอไผ่ล้ม ไปที่คนอื่นนะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะสูงครับสูงใหญ่ครับเนี่ย นะครับ อาจจะเปลี่ยน ลายนะครับในการขุดนะครับในการขุดดึง นะครับ ทรง หน้าตา คล้ายกันนะครับไม่บอกก็รู้นะ <laughs> ว่าเป็นพ่อลูกกันนะ ตั้งแต่ เห็นกันแรกๆผมว่าใช่เลยนะครับ เอ้า สีเดิมๆนะครับเนี่ยสีเดิมๆจากโรงงานนะครับ ก็ถือว่า กันสนิมได้ดีนะครับ อะไรที่เดิมๆนี่ดีหมดนะ บ่ดีแต่เมีย <laughs> ถ้าเมียเดิมไม่ดีเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะได้มาดูรถดำไม่รู้ว่าจะ จมหรือเปล่านะครับได้ลุ้นนะครับเนี่ย ดินลักษณะนี้นะครับ อาจจะน่วมนะครับ เพราะว่าใต้ดินเนี่ยบางที่มันมีน้ำครับ มีความชุ่มชื้นนะครับ พอรถหนักๆลงมาเนี่ยสัก10 ตัน 12 ตันเนี่ยมันก็ ยุบได้นะครับ ไม่เหมือน10 ล้อนี่10 ล้อสบายๆครับ10 ล้อมัน2 เพลานะครับแล้วน้ำหนักกดเนี่ยมันไม่ค่อยเยอะนะครับ มันจะกระจายน้ำหนักดีกว่า รถ6 ล้อนะครับ6 ล้อนี่ยางก็ แถวนี้ก็ 8.25 ครับ 8.25 ก็คือ ล้อมันก็จะเล็กๆหน่อยนะครับล้อจะเล็กๆแล้วก็จมง่ายครับ ถ้าแถวภาคกลางก็ยาง9นะครับยาง9ยางพันไปนะครับ ไม่งั้นวิ่งไม่ได้ดิ เอาไม้มาไว้ใช้นะครับ จักตอกอะไรนี่ ลำสวยนะครับลำสวย จักตอกก็ได้ทำข้าวหลามก็ดีนะครับ มาดู speed ครับ speed เดี๋ยวทำ speed ให้ดูนะครับ คลิปหน้านะครับคลิปหน้า โอ้สวยนะครับสวยนี่ ลำตรง